เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นำคณะผู้บริหารลงพื้นที่จัดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ณ สวนลุมพินี เพื่อสำรวจความพร้อมในการดำเนินงาน การตกแต่งบริเวณงานโดยรอบ โดยมีผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจากทุกภูมิภาค ให้รายละเอียดในการนำเสนอกิจกรรมแต่ละโซน ซึ่งงานนี้เป็นมหกรรมงานท่องเที่ยวยิ่งใหญ่แห่งปี มีนักท่องเที่ยวเข้าชมงานเป็นจำนวนมาก และคาดว่าจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมารูปแบบการนำเสนอในแต่ละภูมิภาคจึงมีเอกลักษณ์ความโดดเด่น สร้างการจดจำและความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว เพื่อให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวสู่พื้นที่จริงในแต่ละภาคกันมากขึ้นด้วย จากโซนแรกที่ได้เข้าชมที่หมู่บ้านภาคอีสาน เตรียมจำลองพระธาตุพนมให้นักท่องเที่ยวได้มาสักการะ จัดเตรียมต้นกระทูบยักษ์ บ้านไทยอีสานประยุกต์ และซุ้มร้านค้าอาหารอีสาน สินค้าของดีของเด่น พร้อมด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมอีสาน ที่จะสร้างความประทับใจอย่างแน่นอน ต่อเนื่องมาที่หมู่บ้านภาคเหนือ เพียงแค่ซุ้มประตูทางเข้าก็งดงามวิจิตรการตา เพื่อเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป ตกแต่งด้วยร่มหลากสีสัน ประดับโคมติดแสงไฟซึ่งเป็นสัญลักษณ์งานประเพณีของชาวเหนือ ที่สำคัญยังรณรงค์เรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยวัสดุที่ใช้เป็นกระดาษสามารถย่อยสลายได้ ภายในบริเวณประดับด้วยรถดอกไม้ ยกร้านกาแฟจากดอยตุงนำมาให้ชิมกันในงาน เขตติดต่อกับภาคเหนือคือภาคกลาง โดดเด่นด้วยบ้านเรือนไทยประยุกต์ บ้านเจ้าพระยาในอดีต จำลองห้องนอน เรือนชานรับรอง ห้องครัว ตกแต่งบ้านอย่างสวยงามและแข็งแรง พร้อมรองรับแก่ผู้ที่สนใจขึ้นไปเที่ยวชม นอกจากนี้สไตล์การจัดพื้นที่ยังเน้นถึงความรื่นเริง ซุ้มออกร้านอาหารถิ่นภาคกลางหลากสไตล์ รวมถึงงานหัตถศิลป์ที่โดดเด่น ก็ยกมาให้ชมพร้อมกันที่นี่ที่เดียวในโซนของภาคใต้ แม้บางจังหวัดยังประสบปัญหากับน้ำท่วม แต่ก็ได้จำลองความศรัทธาของประชาชนชาวใต้มาไว้ที่นี่ พร้อมด้วยเมนูอาหารทะเล ที่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวทุกวัน ซุ้มร้านที่ออกแบบเป็นแถวยาว เตรียมนำอาหารถิ่น สินค้าดัง มาให้นักช็อปนักชิมได้ลิ้มลองกัน โดดเด่นด้วยเวทีที่ตกแต่งเป็นเรือยอชต์ซึ่งเป็นมุมมองใหม่ของการท่องเที่ยวภาคใต้บ้านเรา โซนสุดท้ายที่ภาคตะวันออก แม้จะมีพื้นที่ไม่มาก แต่ความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรมีมากมาย แหล่งท่องเที่ยวครบครัน สินค้าอาหารไม่เป็นสองรองใคร ซึ่งจัดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้เดินชมแต่ละกิจกรรมอย่างสะดวกทั่วถึงอีกด้วย
ก็จะเห็นได้ว่าเรามีความพร้อมนะครับในการเริ่มตกแต่งพื้นที่ทั้งหมดนะครับทุกที่เป็นสัญลักษณ์ของงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยโดยเฉพาะในส่วนของหมู่บ้านทั้งห้าภูมิภาคนะครับซึ่งมีความสมบูรณ์ทั้งในแง่ของเวทีสาธิตนะครับเวทีการแสดงเวทีจำหน่ายสินค้าเมื่อเดินเข้าไปในสัมผัสในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละภูมิภาคแล้วเนี่ย ท่านจะเห็นถึงบรรยากาศที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับภาคอีสาน ก็จะมีความรู้สึกแบบภาคอีสานจริงๆผมเป็นคนอีสานยังรู้สึกเออเหมือนได้กลับบ้านนะครับพอภาคเหนือเนี่ย ก็แปลกเหมือนกันก็มีความรู้สึกอากาศเย็นๆนะครับภาคใต้เองก็จะรู้สึกเหมือนเอ่อได้ลงไปในพื้นที่ภาคใต้ภาคตะวันออกที่อยู่ตรงนี้ก็เหมือนได้กลิ่นทะเลมานะครับก็อยากจะให้มาสัมผัสและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าไม่มีงานไหนที่ยิ่งใหญ่เท่ากับงานนี้ที่ท่านมาแล้วได้ครบทุกภาคนั้นอยากจะเรียนว่ามาวันเดียวคงไม่จบมาคงต้องหาเวลาหาโอกาสที่จะมานะครับอย่างร้านอาหารร้านอร่อยๆเนี่ยเราก็มาจากทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ยี่สิบห้า ถึงว่า ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาที่สวนลุมพินีครับ
ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ นักช็อปนักชิมไม่ควรพลาด พร้อมกิจกรรมการท่องเที่ยวทั่วประเทศ พบได้ในงานนี้งานเดียว และยังมีกิจกรรมอื่นๆรองรับอีกมากมาย พบกันที่สวนลุมพินี ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา